สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามเย็นค่ะวันนี้ ก็พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีไม้หัวมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรดาแม่พันธุ์ก่อนนะคะ ใครสนใจต้นไรพันธุ์ไรนะคะ ก็สามารถจดชื่อไว้ได้เลยนะคะ จดชื่อสายพันธุ์ไว้นะคะ ถ้ามีจำนวนแบ่งเดี๋ยวหนูจะแจ้งราคาไว้ในคลิปนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปเดิมกันเลยค่ะ เป็น มีทั้งไม้หัวแล้วก็ไม้กระถาง4 นิ้วนะคะ ค่าส่งเหมา 30 บาทเช่นเดิมค่ะ สำหรับเบอร์โทรนะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ อันนี้นะคะเพชรมณีนะคะ เพชรมณี อันนี้ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะ เดี๋ยวให้ดูใบชัดๆ เพชรมณีเขาจะเป็นไม้กัดสีชมพูนะคะ ชมพูแบบออกเข้มๆนะคะ จากตอนเด็กๆจะเป็นสีเหลืองนะคะ เอ้ย สีเขียวนะคะ สีเขียว ตอนเด็กจะเป็นเขียวทั้งใบเลย ใครสนใจนะคะ เพชรมณีวันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ จะเป็นไม้หัวนะคะ มีแบ่ง100 บาทเท่านั้นค่ะ เพชรมณีนี่ค่ะ สีสวยนะคะ ใกล้ๆกันจะมีนางวิชุดาอยู่ค่ะ นางวิชุดานี้เป็นต้นแม่นะคะ ต้นลูกก็จะมีแบบไม้หัวแบ่งนะคะ อยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะ นางวิชุดาเขาจะเป็นไม้ที่ออกโทนชมพูนะคะ ชมพูป้ายเขียว แต่ว่าเขาจะมีกัดสีด้วยมีเม็ดด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่เป็นยักษ์นะคะ ยักษ์กาลุลาดนะคะ ใบยาวกัดแดงนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะสำหรับยักษ์กาลุลาดนะคะ ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ยักษ์กาลุลาดค่ะบวรรัตนโกสินทร์นะคะ บวรรัตนโกสินทร์ชื่อยาวนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปราคาต้นละ100 บาท เช่นเดียวกันเป็นใบยาวนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมี เม็ดแดงจุดขึ้นมานะคะ ตัวนี้ อันนี้เรืองพระนารายณ์นะคะ เรืองพระนารายณ์ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตอนเด็กจะเป็นแค่พื้นเขียวจุดแดงนะคะ แต่พอโตขึ้นสวยมากนะคะ ตัวนี้ใบโตแบบว่าเขาเรียกอะไรพอโตขึ้นนะคะ ใบจะแข็งนะคะ นี่เรืองพระนารายณ์โตกัดจะออกพื้นออกชมพูนะคะ ใบแข็งแล้วก็ใบผิวสวยค่ะ ต่อไปนะคะพิษณุโลกนะคะ ตัวนี้เป็นพิษณุโลก พิษณุโลกด่างค่ะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ ตอนนี้มีเริ่มมีจุดมาแล้วนะคะ พิษณุโลกค่ะ อันนี้เป็นยักษ์นะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์นะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าเข้มสวยมาเลย ใครสนใจนะคะ หนูให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์ค่ะนี่ชุดนี้จะเป็นหน้าแดงเงากำลังโตเลยนะคะสร้อยสังวานสุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะมีมาแบ่งได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นหอกสัตตะโลหะนะคะเวลาโตขึ้นกัดจะออกสีแดงๆส้มๆนะคะใครสนใจนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่50 บาทนะคะตอนเด็กจะเป็นขาวมาก่อนนะคะออกขาวแล้วก็กัดมานิดๆก่อนนะคะยิ่งโตยิ่งกัดสวยค่ะ นี่หอกสัตตะโลหะค่ะนี่ค่ะอันนี้พญานาคราชนะคะพญานาคราชวันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับพญานาคราชเดี๋ยวหนูพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ มีเป็นแบบไม้หัวมาแบ่งนะคะ ช่อสวยมาก นี่ค่ะอันนี้ซูมาอี้นะคะสวยมากเป็นบอนใบยาวกัดแดงนะคะใครสนใจซูมาอี้จะมีแบ่งนะคะต้นละ100 บาทนะคะซูมาอี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสุขีบจัดทับนะคะฟอร์ม4 นิ้วให้ไปราคา60 บาทนะคะสุขีบจัดทับ อันนี้ก็สวยค่ะอันนี้มีชื่อว่ากรมพญาดำรงนะคะกรมพญาดำรงอันนี้เป็นไซส์4 นิ้วนะคะหน้าแจ่มมาแต่เด็กเลยเป็นไม้ป้ายนะคะขออยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะกรมพญาดำรงค่ะอันนี้จะเป็นเท้าอัศวกรรมรามสูรจะเป็นไม้เก่าใบยาวนะคะนี่เริ่มมีลายกัดมาบ้างแล้วนะคะเท้าอัศวกรรมรามสูรนะคะชื่อจะยาวนิดนึงนะคะใครสนใจอันนี้หนูขออยู่ที่ต้นละ100 บาทนะคะอันนี้จะเป็นเจ้าเงาะนะคะมีหูใต้ใบค่ะเจ้าเงาะอันนี้มีหูทุกใบนะคะเป็นไม้สะสมโทนจะออกไปทางเข้มๆนะคะดำเขียวนี่ค่ะอันนี้นะคะฟอร์มจะไม่สูงฟอร์มพุ่มๆค่ะใครสนใจสำหรับเจ้าเงาะนะคะหนูให้ไปอยู่ที่ต้นละไซส์นี้ขอราคา80 บาทนะคะ80 บาทเป็นไม้สะสมค่ะนี่ค่ะอันนี้มนเทียนทองนะคะให้ไปอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะก็จะเริ่มกัดสีกัดลายกันมาบ้างแล้วนะคะมนเทียนทองค่ะนี่นะคะลากทะลุเลย นี่ค่ะนี่เพชรสีนินนะคะเพชรสีนินอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเอาไป70 บาทนะคะเพชรสีนินค่ะอันนี้เป็นชินบัญชรโบราณนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากค่ะชินบัญชรโบราณหนูให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนป่าสัก นี่แดงเงามาเลยนะคะต้นละ50 บาทนะคะสำหรับเขื่อนป่าสักค่ะอันนี้อัมพรนะคะอัมพรนายแดงนะคะเม็ดอยู่รอบนอกยังสั่งได้นะคะสำหรับอัมพรใครสนใจอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ50 บาทเท่านั้นคุ้มมากนะคะใครเอาไปทำกอก็สวยค่ะอัมพรนะคะจังหวัดอ่างทองนะคะจังหวัดอ่างทองเป็นบอนใบกลมนะคะข้างในกัดออกส้มๆค่ะตัวนี้ใครสนใจจังหวัดอ่างทองนะคะให้ไปอยู่ที่50 บาทนะคะจังหวัดอ่างทองค่ะหวานใจนะคะหวานใจจะเป็นไม้โทนออกหวานๆชมพูชมพูแล้วก็มีเม็ดมาบนพื้นใบนะคะเม็ดก็จะมี2สีหลักๆก็คือแดงกับขาวนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่ใบใหญ่นะคะเป็นไม้ใบใหญ่เลยตัวนี้ค่ะใครสนใจนะคะหวานใจจะอยู่ที่ต้นละ90 บาทนะคะ90 บาทนี่ค่ะ ยักษ์ตีประกันนะคะ ลวดลายเริ่มขึ้นเม็ดขึ้นจุดมาบ้างแล้วนะคะ ยักษ์ตีประกันใครสนใจนะคะ ยักษ์ตัวนี้ก็เป็นอีกยักษ์หนึ่งนะคะ ที่หายากเลยใครสนใจหนูแบ่งให้นะคะ อยู่ที่ราคาต้นละ100 บาทค่ะ ยักษ์ตีประกัน สีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์นี้เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ ใบจะเป็นเหมือนทรงใบโพเลยอยู่ตับพุทธประวัติค่ะ สีมหาโพธิ์ให้ไปต้นละ เอาไปต้นละ60 บาทนะคะ สีมหาโพธิ์สวยมาก อันนี้ลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้กระดูกนะคะโตไปใบเขาจะออกสีประมาณนี้เลย แต่ว่าเส้นใบจะเข้มชัดขึ้นนะคะ กระดูกเข้มๆดำๆนะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกไม้ตัวนี้ให้ไป150 บาทนะคะ150 บาท พื้นชมพูกระดูกดำนะคะ ตัวนี้ ม้าแก้วนะคะม้าแก้วหน้านี้นะคะ ออกเปิดๆมาด้วย ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะม้าแก้วค่ะ สีสวยมากนะคะม้าแก้วกับ ลูกไม้ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ภูพิงนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ เป็นไม้เก่าไม้ป้ายนะคะภูพิงฟอร์มนี้คือคุ้มมาก50 บาทนะคะ ก็จะเป็นแบบป้ายสวยๆมาเลยนะคะ นี่เป็นโทนหวานค่ะเลิศมงคลนะคะเลิศมงคลจะเป็นไม้โทนแดงนะคะโทนแดงใบพุ่มๆค่ะ ซื้อดีมากนะคะใครสนใจเลิศมงคลให้ไปต้นละ80 บาทนะคะต้นละ80มีจำนวนอยู่นะคะตัวนี้ อันนี้เป็นไผ่นะคะ กัดเม็ดนะคะ เริ่มกัดเม็ดแล้วก็ใบยาวมากนี่ไผ่ตัวนี้นะคะ ใครรับขออยู่ที่ต้นละ90 บาทเท่านั้นค่ะนี่นะคะ สวยมากเพชรมณฑลนะคะ ไม้โทนแดงกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้จะกัดเม็ดด้วยนะคะนี่เริ่มกัดมาแล้วนะคะใครสนใจเพชรมณฑลนะคะ ฟอร์มนี้ให้ไป50 บาทนะคะ เพชรมณฑลค่ะศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ80 บาทนะคะ เขาจะเป็นหน้าแดงๆแบบนี้เลยนะคะศิลาเพชรค่ะต้นละ80ค่ะ อันนี้เป็นวิษณุกรรมนฤมานแต่ว่าแผงนะคะเผื่อใครสนใจใบแข็งดีนะคะต้นนี้ขอราคา50 บาทนะคะ นี่เส้นใบเขาก็จะชัดเจนเลยนี่ค่ะหอกสตะโลหะนะคะตอนเด็กจะเป็นสีประมาณนี้นะคะไม้กาบใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะหอกสัตตะโลหะค่ะอันนี้จะเป็นจังหวัดนครปฐมนะคะ ให้ไปต้นละ40 บาทนะคะ จังหวัดนครปฐมเขาจะเป็นใบไทยสีชมพูนะคะ นี่ค่ะฟอร์ม4 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นหัวใจมังกรนะคะ หัวใจมังกรกัดแดงนะคะ หน้าใบเงาเงาแบบนี้นะคะ กัดมาแล้วนะคะไซส์ที่ส่งคือคุ้มมากเลย ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะ หัวใจมังกรค่ะ อันนี้จะเป็นเทพธิดานะคะ ไม้กัดชมพูค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคาต้นละ80 บาทนะคะ เทพธิดาค่ะ เริ่มกัดกันมาแล้วนะคะ ม่วงมหาการนะคะ ให้ไปต้นละ90 บาทนะคะ หน้าสวยมาเลยนะคะ ม่วงมหาการ อันนี้คือแบบว่ามีเม็ดขึ้นแล้วเรียบร้อยค่ะ ฟอร์มอันนี้จะอยู่4 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยต้นละ100 บาทนะคะ อสงไขยนี่ป้ายเขียวแล้วก็กาสีชมพูมาบ้างแล้วนะคะนี่อันนี้ก็สวยนะคะ ใครสนใจอันนี้เป็นกัดแดงมาเลยนะคะ ต้นละ100 บาทเท่านั้นนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชค ฟอร์มนี้จะอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ นกน้อยนำโชคใบจะพิ้วๆนะคะ ฟอร์มพุ่มดีค่ะ อันนี้เมืองชลนะคะ ไม้ใบกลม ใครสนใจอันนี้ขอราคา 100 บาทค่ะ เมืองชล พลอยชมพูนะคะพลอยชมพู ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 60 บาทนะคะ มีหัวเรียบร้อยหน้าใบเข้มมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้โทน dark โทนเข้มนะคะพลอยชมพูค่ะ หงส์ดรุณนะคะ ไม้ใบยาวมีหน่อด้วยนะคะ ตัวนี้มีหัวค่ะ ใครสนใจหงส์ดรุณนะคะ ต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 90 บาทนะคะ 90 บาท หงส์ดรุณค่ะ ใบนี้คือกัดลายเต็มที่เลยนะคะ เป็นไม้นอกตู้นะคะนี่มีลูกแล้ว ปีกกินรีนะคะ ปีกกินรี ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ ปีกกินรี เป็นไม้ใบยาวออกโทนแดงนะคะ สวยมาก อันนี้นินซับนะคะ นินซับใบใหญ่มาก อันนี้มีหัวแล้วนะคะ ฟอร์ม1ใบแต่โหใบเบ้อเร่อเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ นินซับต้นนี้ขออยู่ที่ราคา เอาไป 190 บาทนะคะ 190 บาท เอาไปคุ้มๆเลยนะคะ ตัวนี้ใบเบ้อเร่อนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นกอมาเลยนะคะพญาพันวังกับพญาสุรเสนนะคะ ได้ไปเลยคุ้มๆนะคะ มีโอ้1 2 3 4ต้นนะคะ เกิน4ต้นด้วยมีหน่อนะคะ ใครสนใจพญาพันวังกับพญาสุรเสนในกระถางเดียวกันนะคะ แพ็คคู่ ขออยู่ที่ราคา 90 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมาก เป็นไม้นอกตู้มีหัวด้วยนะคะ อันนี้รัศมีเงินแบบกระถางนะคะ น่าจะมีหัวน้อยๆแล้วเหมือนกัน แต่หัวไม่โตนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้เขาจะหัวเล็กค่ะ ใครสนใจนะคะ รัศมีเงินต้นนี้ให้ไปราคา 100 บาทค่ะ เป็นไม้ป้ายเขียวนะคะ ตับเดียวกับชายชน ทองระยะนะคะ ทองระยะ ต้นนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะสำหรับทองระยะค่ะ ใบเขาจะออกเปิดๆนะคะ ตัวนี้นี่ใบใหญ่สวย นี่อันนี้ไม่แน่ใจหมออะไรนะคะ เป็นไม้นอกตู้นะคะ เริ่มมีหน่อแทงด้วย ใครสนใจนะคะอันนี้ขอราคา 50 บาทนะคะ 50 บาท นี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ กระดูกเข้มสีสวยมากนะคะ มี2หน่อในกระถางมีหัวแล้วนะคะ ใครรับต้นนี้สีสวยสีแปลกนะคะ ขอ 150 บาทนะคะ 150 บาทนี่ค่ะ เป็นลูกไม้ เอาไปเป็นรหัสสอฤาษีนะคะ2ต้นคู่เลย เส้นใบชัดมาก อันนี้แพ็คคู่นะคะ ได้เป็นชายชนแบบไม่ป้าย1ต้นนะคะ กับเป็นลูกไม้ค่ะ กัดเม็ดประมาณนี้นะคะหน้าสวยเลย ใครสนใจนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ นี่ชายชนไม่ป้ายเลยนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้ค่ะเผื่อใครชอบนะคะ ชายชนแบบไม่ป้าย นางรากสดแผงนะคะ นางรากสดแผง ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 70 บาทนะคะ นางรากสดแผงตัวนี้จะแผงออกแดงนะคะ วิจิตรจินดาค่ะต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะคะ วิจิตรจินดาต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป160 บาทนะคะ วิจิตรจินดาเป็นไม้มีหัวแล้วด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรจินดานะคะ เพชรจินดาจะเป็นใบสีชมพูนะคะ มีหูใต้ใบค่ะ อันนี้ก็ฟอร์ม1ใบนะคะใครสนใจเพชรจินดาต้นนี้ขอราคา70 บาทนะคะ สีหวานมาเลยนะคะ มีหูใต้ใบมาแล้วด้วยค่ะ อันนี้เท้ารำไพนะคะ2หน่อในกระถางมีหัวแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ ป้ายสวยมากๆนะคะ เท้ารำไพตัวนี้ อันนี้พญานาคราชนะคะ สวยมากๆ ตัวนี้จะเป็นไม้กาบนะคะ ชูช่อสวย ใครสนใจนะคะ มีหัวแล้วเหมือนกันพญานาคราชให้ไปต้นละเอาไป80 บาทนะคะพญานาคราชนี่ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าดั้งเดิมนะคะ หน้าดั้งเดิมก็คือหน้าจะออกแดงๆเหลือบๆแบบนี้นะคะ แดงน้ำตาลขออยู่ที่ราคานี้ขอต้นละ100 บาทนะคะศิลาหุ้มทองหน้าดั้งเดิมค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ ชมพูป้ายเขียวอ่อนนะคะ สวยมากตัวนี้เป็นไม้ป้ายค่ะ มีหัวแล้วนะคะ นี่ใครสนใจ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ เพชรบ้านปทุมค่ะอันนี้ลูกไม้เปิดชมพูนะคะ ใครสนใจอันนี้มีแบ่งต้นละ100 บาทนะคะ เป็นแบบไม้มีหัวน้อยๆแล้วนะคะ ตัวนี้ใบใหญ่ค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะนี่ไก่ราชาวดีนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ ไก่ราชาวดีจะเป็นไก่ที่มีเม็ดกระจายทั่วใบนะคะ ตัวนี้ นี่จะเป็นเท้ามโหธรนะคะ ไม้หายากเริ่มกัดลายมาแล้วค่ะ ใครสนใจนะคะ จะมีแบ่งเป็นหัวนะคะ ต้นละ120 บาทนะคะสำหรับเท้ามโหธรลายสวยนะคะ มีอยู่ประมาณ2ต้นอยู่ค่ะ นี่นะคะ มีแบ่งอยู่ค่ะ ใครสนใจจำนวนหรือเอาไปทำกอก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะเช็คให้ อันนี้เทพอมฤตนะคะ เทพอมฤตใครสนใจนะคะ แบบหัวก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา เอาไปอยู่ที่เอาไป60 บาทละกันนะคะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆก็จะมีแบ่งราคาต้นละ100 บาทนะคะ ยักษ์ตีเมฆค่ะ เป็นแบบมีหัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นริมขอบฟ้าแบบไม่ป้ายนะคะ หรือไม่ด่างนั่นเอง ใครสนใจนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา70 บาทนะคะ ริมขอบฟ้าเขาจะกัดหน้าออกแดงๆนะคะ นี่อันนี้เทพอมรินทร์นะคะ ตอนนี้จะมี4นิ้วแบ่งด้วยนะคะ เทพอมรินทร์จะอยู่ที่50 บาท ตอนเด็กจะเป็นเขียวทั้งใบนะคะ เทพอมรินทร์กัดชมพูได้ทั้งใบค่ะ ใบเงาแล้วก็ใบจะแข็งๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์ให้ไปอยู่ที่ราคา อันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ มีหัวแล้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นพาลีล้างทวีปนะคะ มีหัวแล้วเหมือนกัน พาลีล้างทวีปหนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะ100 บาทนี่ค่ะอันนี้เทพนรสิงห์นะคะ กัดสวยมากกัดเต็มแล้วนะคะ ใครรับนะคะ เทพนรสิงห์จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ อันนี้พญาพันวังนะคะพญาพันวังใบนี้กำลังกลางนะคะ เป็นไม้หัวเหมือนกัน นี่หัวก็โตค่ะตัวนี้ ใครสนใจนะคะพญาพันวังต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 100 บาทค่ะ คุ้มมากนะคะ กัดหน้าเรียบร้อยค่ะ หัวเขาโตแล้วนะคะนี่ อันนี้มรกตสยามนะคะ หัวใหญ่มากนะคะ นี่ใครสนใจนะคะ หัวนี้หนูขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ มรกตสยามค่ะนี่นะคะ ไม้ที่ ขุดจากแป้งนะคะโหหัวเบลเลอร์เลย นี่อันนี้เป็นไม้ใบยาวนะคะ ใครได้ไปคือทำพุ่มสวยค่ะตัวนี้ อันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดแบบไม่ด่างนะคะ เมืองเกาะเกร็ดแบบไม่ด่างเดี๋ยวดูหัวก่อนนะคะ โอ้หัวโตอยู่ค่ะนี่นะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดไม่ด่างนะคะ จะมีแค่เม็ดแดงเม็ดชมพูนะคะ ขึ้นมา ใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 50 บาทนะคะ อันนี้เป็นบับเบิ้ลไทยนะคะบับเบิ้ลไทยนี่หัวประมาณนี้ อันนี้ขอราคา 40 บาทนะคะบับเบิ้ลไทย อันนี้นะคะเป็นแบบว่าลายเปิดนะคะ จะออกโทนแดงเขียวนะคะเหลือบๆหัวใหญ่อยู่นะคะ ใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 70 บาทนะคะ 70 บาท คุ้มมากนะคะ ใครได้งานวันนี้ไปคือมันเป็นงานหัวนะคะ แล้วก็มันคุ้มตรงที่ว่าหัวใหญ่ด้วยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ หัวโตอยู่นะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ด่างสวยมาเลยมีหัวแล้วนะคะเดี๋ยวจับหัวให้ดูก่อนนี่โอ้ หัวโตอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 70 บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างค่ะนี่กระแจะจันนะคะ อันนี้ไม่ได้มาแบ่งนานเลยนะคะสำหรับกระแจะจันจะเป็นไม้ใบแดงแล้วก็มีจุดนะคะ ตัวนี้นี่มีหัวแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ กระแจะจันต้นนี้ขอราคา 80 บาทนะคะ 80 บาท อันนี้จะเป็น หงหยกนะคะ หงหยกนี่หัวก็โตเหมือนกันนะคะ หงหยกใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ พร้อมหัวไปด้วยเลยนะคะ คุ้มๆค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลายเปิดสวยมากนะคะ มีหัวแล้วแบบนี้หัวค่อนข้างใหญ่เลย ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคา 90 บาทนะคะ บอกว่าลูกไม้เปิดลายศิลปะก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นกำแพงแสนนะคะ มาเป็นกอเลย ใครสนใจนะคะกอนี้ขออยู่ที่ราคาไป 80 บาทนะคะกำแพงแสน อันนี้เพชรมณีนะคะ เพชรมณี อันนี้เป็นแบบหัวนะคะ นี่หัวโตเหมือนกัน เพชรมณีจะเป็นไม้กัดสีชมพูทั้งใบนะคะ ใครสนใจเพชรมณีต้นนี้นะคะ หัวนี้ขอราคา 120 บาทนะคะมีเพชรเจ็ดสีด่างมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ เป็นแบบมีหัวน้อยๆนะคะ วันนี้พ่อมาช่วยขุดด้วยนะคะ ก็จะเร็วหน่อย อันนี้ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 120 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นยักษ์ปักลันนะคะ ป้ายสวยเลย มีหัวแล้วนะคะ อันนี้ขุดแล้วหัวมันหักจากอันนี้นะคะ นี่ก็ให้หัวไปด้วยให้ต้นไปด้วยเลยนะคะ นี่ก็มีหัวติดน้อยๆใครสนใจยักษ์ปักลานต้นนี้ขอราคา 80 บาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น อีเหนานะคะ หัวอีเหนาจะแบ่งอยู่ที่ราคา 40 บาทนะคะ 40 บาทสำหรับอีเหนานะคะนี่อันนี้กัญญาวัชระนะคะ ไม้ป้ายนะคะ โอ้หัวโตเลยนะคะ ต้นนี้นะคะขออยู่ที่ราคา 150 บาทนะคะ กัญญาวัชระค่ะ เป็นไม้เขาเรียกอะไรเขียวป้ายชมพูนะคะ สวยมากนี่ค่ะ อันนี้นี่กัญญาวัชระนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยป้ายสวยค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นสีธนนชัยนะคะ สีธนนชัยมีหัวแล้วแบบนี้นะคะ ใครสนใจหัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 90 บาทนะคะ สีธนนชัย อันนี้จะเป็นม้านะคะ ม้าสีหมอก สีจะออกเป็นโทนแบบว่าเทาๆนะคะ มีหัวแล้วแบบนี้นะคะ ม้าสีหมอกให้ไปราคาต้นละ 100 บาทนะคะ 100 บาท นี่แล้วก็ใครรอเพชรมณีอยู่นะคะ หนูเจอแบบหัวพอดีเลยเดี๋ยวหนูเอาให้ชมค่ะเนี่ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ข้อดีของไม้หัวนะคะ เขาจะกัดสีเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกนี้แล้วก็ถ้าสมมติเอาไปปลูกตัดใบปุ๊บยุบนะคะ ถ้ายุบปุ๊บเดี๋ยวเขาก็แตกใบใหม่นะคะ เพราะว่ามันมีหัวอยู่แล้ว อันนี้หัวสวยเลย อันนี้จะเป็นม่วงจรัสสกุลนะคะ ม่วงจรัสสกุล อันนี้ก็ให้ไปอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ ม่วงจรัสสกุล สีโทนม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ฮาวายนะคะ ไก่ฮาวาย นี่ อันนี้ก็มีหัวแล้วหัวโตเหมือนกันนะคะ ใครสนใจไก่ฮาวายให้ไปอยู่ที่ราคา หัวนี้ขอราคา 80 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้คือคุ้มมากหัวใหญ่หัวโตเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้เป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ อันนี้จะเป็นตัวใบใหญ่ใบกว้างนะคะสวยสวยมากแล้วก็หัวใหญ่มากนะคะ ใครสนใจชมพูพานคลองเมืองต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอ 130 บาทนะคะ 130 บาทมี2หน่อแล้วก็หัวนี่ค่ะ ใหญ่มาก ใครสนใจก็ต้นนี้ค่ะ ฟื้นตัวเร็วมากนะคะ ต้นแข็งมาก ชมพูพานคลองเมือง อันนี้จะเป็นสาวสันกำแพงนะคะ สาวสันกำแพง อันนี้หัวใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวหนูเอาหัวชมเบลอนะคะ นี่เบลอเลย ใครสนใจนะคะ สาวสันกำแพงหัวนี้หนูขออยู่ที่ 80 บาทนะคะ 80 บาท น่าจะใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยเทียบยังไงดี ใหญ่กว่าลูกปิงปองอีกนะคะนี่ อันนี้จะเป็นมหาชัยนะคะ ป้ายสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้นะคะหนูขออยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ มหาชัยป้ายค่ะ นี่ค่ะนี้เดี๋ยวให้ดูทีละหัวนะคะ นางมัตซีนะคะ ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ นางมัตซีวันนี้มีมาแบ่ง2ต้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามีสำรองยังไงจะอัปเดตให้นะคะ นางมัตซีมีหัวแล้วนะคะ หน้าสวย แล้วก็อันนี้อีกต้นนึงนะคะนี่มันโดนหนอนกินไป1ใบนะคะ แต่ใบต่อไปปกติเลยนะคะ สวยมาก ไปถึงพี่ๆสามารถตัดใบทิ้งได้เลยนะคะ ปลูกแต่หัวตัดเหนือสะดือใบก็คือเหนือตรงเนี้ยค่ะนี่นะคะ ตัดนี่เลยนะคะ แล้วก็ลงปลูกนะคะ เดี๋ยวยอดใหม่ก็จะปีดนะคะนี่ค่ะพาชมสวนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้นะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ เบอร์โทรใครจดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นให้ด้านบนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะ หรือว่าใครสนใจบอนก็สามารถโทรสั่งช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีทั้งโอนแล้วก็ปลายทางค่ะ มีของแถมให้ทุกบ้านนะคะ เป็นบอนนั่นแหละนะคะ ใครได้รับไปแล้วก็ลงปลูกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ มีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะ มีไม้หลากหลายสายพันธุ์มาให้เลือกชมนะคะ แล้วก็ชมแม่พันธุ์กันไปด้วยนะคะ เพราะว่าที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะ มีข้อสงสัยมีข้อสอบถามการปลูกอะไรอย่างนี้ก็ทักมาปรึกษาทักมาสอบถามกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดี ขอบคุณมากค่ะ